ศีลของพระภิกษุที่ท่านจะต้องรักษาตั้งแต่เริ่มบวชเข้ามาจนถึงลมหายใจสุดท้ายของท่าน และพระปฏิโมกข์เนี่ยเนื่องจากเป็นอายุของศาสนาในอันตรธานท่านมองเรื่องของการปฏิบัติ เวลาจะหมดปฏิบัติศาสนาเนี่ยพระภิกษุรูปสุดท้ายต้องอาบัติปาราชิกหรือมรณภาพหรือลาสิกขา นั้นท่านเอาศีลปฏิโมกข์เนี่ยเป็นตัววัด ไม่ได้เอาศีล5ศีล8นะ ปฏิบัติศาสนา จะปฏิบัติ ยังไงก็แล้วแต่ท่านยังเป็นพระอยู่ ยังมีภาวะภิกษุอยู่ อายุศาสนาอยู่กับรูปนั้นเป็นรูปสุดท้าย ดังนั้นศีลนี้สำคัญมากถ้าโยมรู้ก็เท่ากับว่า มีเนื้อความหรือมีอายุศาสนาอยู่ในตัวโยมด้วยแม้โยมจะไม่ใช่เป็นพระก็ตามแต่จะช่วยได้ ในงาน สัมมนาพระธรรมวินัยปีนี้จัดเป็นปีพิเศษที่ พุทธมณฑลเป็นครั้งที่ 27 มาในงานนี้แล้วยังมีการส่งมกปาฐะ คัมภีร์ภิกขุปฏิโมกข์ภิกขุณีปฏิโมกข์แล้วก็คัมภีร์สัทธาวิเศษที่เป็นไวยากรณ์ขอเชิญชวนครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลจะลง